สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Germany Variety มาอีกแล้วนะคะใครอยากติดต่อหน่อยหรือแอดมินนะคะเป็นการส่วนตัวเดี๋ยวเราจะเขียนช่องติดต่อเป็นการส่วนตัวทาง Facebook และ Messenger ให้ที่ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆใต้คลิปของเราตรงที่คอมเมนต์นะคะติดต่อพูดคุยได้เลยนะคะใครอยากระบายเรื่องของตัวเองใครอยากเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังก็ติดต่อได้เลยนะคะอย่างวันนี้ก็มีพี่ที่เป็นแฟนคลับนะคะติดต่อเราเป็นการส่วนตัวโดยตรงพี่เขาเล่าเรื่องของพี่เขาให้ฟังแล้วพี่ก็บอกว่าหน่อยเอาไปพูดที่ช่องหน่อยเลยเอาเรื่องของพี่ไปพูดเลยไม่ว่าจะเรื่องชีวิตส่วนตัวไม่ว่าจะเรื่องการงานของพี่เอาไปพูดเลยแต่เรายังคิดหัวข้อไม่ออกว่าจะตั้งหัวข้ออะไรดีนะคะมาคลิปนี้อย่างที่เราบอกเมื่อท้ายคลิปที่แล้วว่าสาเหตุอะไรที่ลูกๆและหลานๆที่นี่ถึงไม่ดูพ่อแม่ของตัวเองนะคะเพื่อนๆ ทำไมเขาถึงไม่ดูเขาไม่รักพ่อแม่เหรอตอนที่พ่อแม่แก่แล้วพ่อแม่ป่วยแล้วพ่อแม่ชราแล้วแล้วลูกๆไปไหนตอบเลยค่ะลูกๆทำงานอยู่ค่ะแล้วลูกๆเหล่านั้นก็มีครอบครัวแล้วเรายกตัวอย่างของเราเองอย่างแฟนเราพ่อปู่แม่ย่าก็เสียแล้วนะคะเพื่อนๆตอนที่พ่อปู่และแม่ย่ามีชีวิตอยู่นั้นพวกเขาก็อยู่กันคนละห้องอยู่คนละที่แม่ย่าก็อยู่กับอพาร์ตเมนต์หนึ่งพ่อปู่ก็อยู่อพาร์ตเมนต์หนึ่งเขาหย่ากันแล้วนะคะพ่อปู่กับแม่ย่าทีนี้แฟนของเราก็อยู่อพาร์ตเมนต์หนึ่งไม่มีใครอยู่รวมกันนะคะแม่ย่าก็ไม่ได้มาอยู่กับพวกเราพ่อปู่ก็ไม่ได้มาอยู่พวกเราเพราะต่างคนต่างมีที่อยู่เป็นของตัวเองพ่อปู่กับแม่ย่านั้นเกษียณแล้วเขาก็อยู่อีกที่หนึ่งส่วนแฟนเราทำงานในเขตนี้ก็ต้องมาหาห้องเช่าเขตนี้นั่นเองนั่นคือหนึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมไม่ดูแลพ่อแม่เพราะหนึ่งไม่มีเวลานั่นเองสองทั้งลูกๆและหลานๆต้องทำงานสามเมื่อทำงานแล้วก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ส่วนมากนะคะเพื่อนๆทำงานจันทร์ถึงศุกร์ถ้าจะไปเยี่ยมพ่อแม่ก็คือไปเยี่ยมเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็เยี่ยมช่วงเทศกาลอย่างเช่นคริสต์มาสวันขึ้นปีใหม่วันโอสเทิร์นวันเกิดของพ่อของแม่ลูกๆก็จะไปเยี่ยมนั่นเองนะคะแล้วถ้าบางทีมีเวลาว่างมีวันพักร้อนลูกๆและหลานๆเขาก็ไปเที่ยวกันเพราะเขาทำงานเหนื่อยแล้ว แล้วทำไมลูกๆที่นี่ถึงไม่ให้เงินพ่อแม่เพราะว่าวัฒนธรรมที่นี่เขาไม่มีคำว่าบุญคุณค่ะเพื่อนๆเขาไม่มีคำว่ากตัญญูว่าเออต้องทำนะต้องให้นะเพราะว่าพ่อแม่ของเขาก็ผ่านการทำงานจนเกษียณแล้วเขาก็มีเงินเกษียณเงินบำนาญกินนั่นเองนะคะหรือมีเงินเก็บเงินอะไรอย่างพ่อปู่เขามีอพาร์ตเมนต์เป็นของตัวเองเขาก็จ่ายค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตของเขาเองแม่ย่าเขาเช่าห้องอยู่นะคะแม่ย่าของแฟนเราก็คือแม่แฟนนะแม่ย่าเราเขาเช่าห้องอยู่เขาก็มีเงินบำนาญของเขาจ่ายค่าห้องค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟเพราะฉะนั้นแฟนของเราก็จะไปเยี่ยมได้แค่ถ้าไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์หรือไปเยี่ยมตอนที่แบบว่าแม่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเช่นโอ้ยแม่อยากไปตรงนู้นแม่อยากไปตรงนี้ว่างไหมมาขับรถไปส่งแม่หน่อยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็แฟน พ่อปู่เหมือนกันบางทีเขาจะต้องไปหาหมอที่ไกลมากเลยแล้วพ่อปู่ก็อายุจะเก้าสิบปีแล้วเขาไม่สามารถที่จะขับรถได้คือไม่สะดวกที่จะขับรถมันเองปฏิกิริยาในการโต้ตอบตอบสนองนั้นคือช้าแล้วเขาก็มาร้องขอลูกชายเขาว่าลางานได้ไหมสักหนึ่งวันขับรถพาพ่อไปส่งที่นู่นที่นี่หน่อยแฟนเราก็จะต้องเอ่อก็จะลางานไป service พ่อนั่นเองไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ดูนะคะเพื่อนๆคือเขาดูเท่าที่จำเป็นแล้วพ่อปู่แม่ย่าที่นี่เขาจะไม่รบกวนลูกๆด้วยเขารู้ว่าลูกๆเขาทำงานลูกๆเขาไม่มีเวลาและเขารู้ว่าลูกๆของเขาก็มีครอบครัวแล้วเป็นไปไม่ได้ impossible นะคะก็คือ unmöglich ที่จะให้ลูกลางานนะคะออกจากงานแล้วไปเลี้ยงดูพ่อแม่ไปดูพ่อแม่ที่แก่ชราเป็นไปไม่ได้เพราะว่าลูกก็มีครอบครัวถ้าเกิดว่าลูกของเขาไม่ทำงานแล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงครอบครัวนั่นเองเขาก็มีลูกเขาก็มีเมียนะคะเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าลูกลาออกจากงานทั้งที่ยังไม่ถึงวัยเกษียณลูกๆก็จะมีเงินเกษียณกินน้อยอายุงานน้อยเงินเกษียณก็น้อยตามนั่นเองแล้วใครจะเลี้ยงเขาในในวัยแก่ชราเขาก็ไม่มีเงินออมไม่มีเงินเก็บที่จะเก็บที่จะไปอยู่บ้านพักคนชรานั่นเองมันเป็นวัฏจักรนะคะเพื่อนๆเป็นกงกรรมกงเกวียนหมายถึงว่า เออพ่อแม่ก็ไม่เคยดูพ่อแม่เอาลูกมาถึงรุ่นลูกลูกก็ไม่ได้ดูพ่อแม่ทุกคนจะทำงานจนเกษียณนั่นเองแล้วก็กินเงินเกษียณของตัวเองแล้วถึงเวลาแก่ชราก็จะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะเพื่อนๆที่ดูแลคนชรามาดูเราที่บ้านถ้าเรายังช่วยเหลือตัวเองได้ถ้าคนชราคนนั้นยังช่วยเหลือตัวเองได้เขาก็จะ มาดูแค่ว่าเออมาจัดยาให้มาทำความสะอาดให้มาซื้อของให้กรณีที่ลูกหลานไม่ว่างนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ได้หมายความว่าลูกหลานที่นี่เขาไม่รักพ่อแม่นะคะถ้าเราเปรียบเทียบถึงเมืองไทยเอ้ยเมืองไทยมีลูกหลานมีลูกหลานดู บางคนต้องลาออกจากงานไปดูเพื่อนๆคะที่เมืองไทยอ่ะก็คือวัฒนธรรมไทยเรามีความกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่บางคนนี่ลาออกจากงานมาอยู่กับพ่อกับแม่ที่ชนบทมาดูแลแม่แล้วถ้าคุณไม่มีเงินอ่ะคุณจะเอาอะไรไปดูแลแม่บางครอบครัวเออคนนี้เขาลาออกจากงานมาดูแลแม่ที่ป่วยนะเสร็จแล้วก็ลูกๆคนอื่นในกรณีที่มีลูกหลายคนลูกๆคนอื่นช่วยกันส่งเงินไปให้ในการดำรงชีพแล้วที่เมืองไทยณปัจจุบันนี้คนเฒ่าคนแก่นะคะพ่อแม่ที่โดนทอดทิ้งก็เยอะแยะที่ลูกๆไม่ดูนะคะเพื่อนๆขนาดวัฒนธรรมบ้านของเราเป็นวัฒนธรรมที่ดูแลพ่อแม่มีความกตัญญูรู้คุณก็ยังมีพ่อแม่อีกหลายร้อยหลายพันครอบครัวนะคะในเมืองไทยที่ลูกๆไม่ดูลูกๆทอดทิ้งเพราะลูกๆเหล่านั้นไม่มีเงินนั่นเองไม่มีเวลาที่จะไปดูและก็ไม่มีเงินเพียงพอที่จะ support พ่อแม่ไม่มีเงินเพียงพอที่จะจ้างใครสักคนมาดูแลพ่อแม่แต่ในกรณีของคนชราที่เยอรมนีหรือในประเทศในยุโรปหรือประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะเขาจะมีเงินจ้างนะคะแล้วเขาจะเอาแม่เอาแล้วถ้าเกิดว่าเราทำงานอยู่แล้วเราทำไมไม่เอาแม่มาอยู่ด้วยเขาไม่อยู่ด้วยกันค่ะเขาจะเป็นครอบครัวเดียวเขาชอบความเป็นส่วนตัว อย่างในกรณีของพ่อปู่เราเราเคยเสนอพ่อปู่ตั้งแต่พ่อปู่อายุ แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด นะคะ ยังไม่ถึง แปดสิบเก้า อะไรอย่างเงี้ย เราเคยเสนอว่าพ่อมาอยู่กับหนูไหมเพราะว่าหนูทำงานแค่ mini job หนูมีเวลาแล้วเราก็จะสละห้องนอนของ ลูกสาวเราให้พ่อปู่อยู่ ตอนเช้าเราก็ดูแลเรื่องอาหารเช้าแล้วเราและแฟนเราก็ไปทำงาน ลูกก็ไปเรียน พ่อปู่ก็อยู่คนเดียว ตอนเที่ยงเที่ยงหรือบ่ายโมงเราก็เลิกงานแล้ว เราก็มาดูแลพ่อปู่ได้ มาดูแลมาดูแลอาหารเที่ยงอาหารนี่ได้ ซักเสื้อผ้าให้รีดเสื้อผ้าให้ได้ แต่พ่อปู่ไม่เอาค่ะ เราเสนอตั้งหลายรอบว่าเอาพ่อปู่มาอยู่กับเรา เรามีห้องว่างให้อยู่แต่พ่อปู่ไม่เอา พ่อปู่ไม่อยากรบรบกวนด้วย และฝรั่งที่นี่เขาชอบความเป็นส่วนตัวด้วยค่ะ แล้วเขาก็เลยใช้วิธีอยู่บ้านพักคนชราในกรณีที่มีเงินบำนาญเพียงพอ หรือมีเงินเก็บเพียงพอที่จะจ่ายบ้านพักคนชรานั่นเองนะคะสำหรับใครที่ไม่มีเงินเพียงพอก็อยู่ในห้องของตัวเอง หรืออยู่ในบ้านของตัวเองสำหรับคนชราคนไหนที่มีเงินเยอะรวยนะคะ แล้วมีบ้านเป็นของตัวเองอย่างนี้ก็คือจ้างพยาบาลมาดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แต่คุณก็จะต้องมีห้องให้พยาบาลพักกินอยู่พร้อมในบ้านของคุณเลยนะคะ เราก็มีเพื่อนปินนะคะ เขามีพ่อปู่แม่ย่าเกษียณแล้วทั้งคู่ แล้วเขาและแฟนเขาก็อยู่อีกอพาร์ตเมนต์หนึ่ง พ่อปู่แม่ย่าก็อยู่บ้านอีกบ้านหลังหนึ่ง ทั้งที่มีบ้านเป็นหลัง แล้วทำไมเขาเอ่อเพื่อนปินคนนี้กับสามีเขาทำไมถึงไม่ย้ายไปอยู่กับพ่อปู่แม่ย่า ก็อย่างบอกที่บอกเลยว่าเขาชอบความเป็นส่วนตัวนั่นเอง เขาจะไม่อยู่รวมกันเหมือนบ้านเรานะคะ ทีนี้พ่อปู่ ของเพื่อนเราคนนี้เขามีเงินเพียงพอที่จะจ่ายบ้านพักคนชรา ก็คือมีเงินบำนาญเพียงพอสำหรับพ่อปู่ แต่แม่ย่าก็เกษียณแล้วแถมเป็นอัลไซเมอร์ด้วย เงินเกษียณเงินบำนาญของแม่ย่านั้นไม่เพียงพอที่จะจ่ายบ้านพักคนชรา เพราะฉะนั้นเขาจะแยกกันไม่ได้เออเอาพ่อปู่อยู่บ้านพักคนชรา ให้แม่ย่าอยู่ที่บ้านเขาจะทำอย่างนี้ไม่ได้ เขาก็เลยใช้วิธีจ้างพยาบาลที่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน แต่ก็จ้างแบบถูกต้องนะคะเพื่อนๆ เดือนละประมาณ สองพันหกร้อย ยูโร ถือว่าถูกมาก อยู่ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย อยู่ดูทั้งพ่อปู่และแม่ย่านั่นเอง แล้วก็มีที่พักให้เขาด้วย แล้วก็มี มีที่นอนที่พัก แล้วก็ให้เขาใช้ครัวใช้น้ำใช้ไฟที่บ้านเลย ก็คือ สองพัน ยูโรนี้ก็คือเขาดูทั้งพ่อปู่แม่ย่า เคสนี้ถือว่าราคาถูกแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนของเราและแฟนของเขาก็จะไปเยี่ยมพ่อปู่เป็นบางครั้งบางคราว เมื่อถึงเวลาพักร้อน ครอบครัวลูกๆเขาก็ไปเที่ยว เพราะว่าพ่อปู่แม่ย่าเขามีคนดูแลแล้วนั่นเอง และเงินที่จ่ายตรงนี้ก็เป็นเงินของพ่อปู่แม่ย่า ลูกๆจะไม่ไปจ่ายให้นะคะ พ่อปู่แม่ย่าเขาจะเก็บเงินเอง แล้วพ่อแม่ที่นี่เขาจะไม่ขอเงินลูกนะคะ เขาจะไม่บอกว่าเออเธอต้องส่งเงินให้ฉันอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ลูกๆที่นี่เขาจะให้ของขวัญพ่อในวันคริสต์มาสวันปีใหม่ วันเกิดพ่ออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ส่วนมากแล้วพ่อแม่ที่นี่จะให้ลูกจะให้หลานนะคะ เวลาเราไปหาพ่อปู่พ่อปู่ก็จะให้ตังค์ค่ารถอันนี้ค่าอาหารนะหน่อยทำอาหารมาหาพ่ออะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเวลาเราไปเยี่ยมพ่อปู่เนี่ยไปเยี่ยมวันอาทิตย์พ่อปู่จะเป็นคนทำกับข้าวอาหารกลางวันเลี้ยงพวกเราใช่ไหมแต่ตั้งแต่พ่อปู่เริ่มทำไม่ได้เริ่มเหนื่อยแล้วก็เราก็บอกว่าพ่อไม่ต้องทำแล้วเดี๋ยวหนูทำจากบ้านไปเองหรือเราไปกินที่ร้านอาหารข้างนอกพ่อปู่ก็จะเป็นคนจ่ายค่ะไม่ว่าเราจะทำอาหารอะไรไปก็แล้วแต่พ่อปู่ก็จะจ่ายเงินค่าอาหารมาแล้วทำไมถึงรับเงินพ่อปู่ล่ะเราไม่ได้อยากได้นะคะเพื่อนๆแฟนเราก็ไม่ได้อยากได้แต่พ่อปู่ให้แล้วคนที่นี่ถ้าเขาให้เขาก็ให้ด้วยความเต็มใจถ้าเขาให้เราก็รับค่ะเราถึงบอกแล้วว่าพ่อแม่ที่นี่มีแต่ให้เวลาพ่อแม่ฝากลูกซื้อของเนี่ยพ่อฝากซื้อนมหน่อยนะนมตราหมีเก็บไว้มาใส่กาแฟอย่างเงี้ยคำว่าฝากซื้อก็คือฝากซื้อนะคะเพื่อนๆพอแฟนเราไปซื้อมาเป็นสิบกระป๋องเลยก็เอาใบเสร็จไปให้พ่อปู่เดี๋ยวพ่อปู่ก็จะจ่ายเงินมาตอนเรามาอยู่กับแฟนเราใหม่ๆเราไม่คุ้นเคยกับแบบนี้เรารู้สึกว่ามันแปลกเอ้าแม่ฝากซื้อของทำไมคุณเอาเงินล่ะทำไมเอาบินเอาบิน ไปให้แม่แล้วทำไมเอาเงินแฟนเราก็บอกว่าเอาก็เอาเงินสิก็แม่ฝากซื้อนี่เออแม่ฝากซื้อก็คือเอาเงินแล้วแม่เขาก็เต็มใจที่จะให้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือไม่ได้หมายความว่าลูกๆเขาไม่รักพ่อแม่เพียงแต่ว่าเขาก็มีครอบครัวของเขาที่ต้องดูแลเขาต้องทำงานจันทร์ถึงศุกร์ถ้าเขาไม่ทำงานถ้าลูกๆและหลานไม่ทำงานเขาก็ไม่มีเงินเกษียณไม่มีเงินบำนาญกินเพราะพวกเขาก็รู้ว่าบั้นปลายชีวิตของพวกเขาก็เป็นแบบพ่อแม่นั่นแหละเหมือนกันเขาก็เลยต้องทำงานนั่นเองนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไม่มีเวลาด้วยงั้นพ่อปู่แม่ย่าเมื่อถึงวัยชราแล้วเขาถึงไปอยู่บ้านพักคนชรานั่นเองนะคะอย่างที่เราเล่าให้ฟังทีนี้เพื่อนๆก็รู้แล้วนะคะว่าสาเหตุที่เขาไม่ได้ดูเลยเออสาเหตุที่เขาไม่ได้ดูแลพ่อแม่เป็นด้วยประการชนิดนั่นเองนะคะก็จบลงด้วยแค่นี้นะคะเพื่อนๆมีอะไรสงสัยอยากให้หน่อยคุยเรื่องอะไรนะคะติดต่อพูดคุยโดยตรงในช่อง Facebook นะคะสาวบ้านตากูนะคะเดี๋ยวเขียนให้ใต้คลิปนะคะส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ